ก็ รออยู่นะครับรอ ศาลพิจารณาคดีนะครับ
เรามาเปิดกล้องไลฟ์สดกันเนื่องจากว่าคุณลูกนัดกับคุณฟ้าพรหมศรได้เดินทางกลับเข้ามายังพื้นที่ค่ะ
ก็ไม่เลือกค่ะ ทำไมต้องเลือกพรรคการเมืองที่ตอแหลประชาชนนะคะ
ก็ขนาดก้าวไกลตอนนี้ก็คือแก้ไขได้ที่สุดก็คือว่าโทษไม่เกิน1 ปี แล้วก็ โทษไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ให้ทาง พระราช สำนักพระราชวังเป็นคนฟ้อง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า อย่างตัวฟ้าเองในฐานะผู้โดนมาตรา112นะคะก็ไม่ได้สะทกสะท้านกับการโดนมาตรา112มากมายนัก แต่ความสำคัญอยู่ที่มาตรา112เนี่ยมันเป็นโอกาสการใช้การกลั่นแกล้งทางการเมืองกันมาตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน ดังนั้น การที่พวกท่านแถลงตัวว่าพวกท่านเนี่ยยอมรับได้กับการแก้ไขมาตรา112ไม่ไปบาถึงการยกเลิกมาตรา112เนี่ยงั้นแปลว่าพวกท่านยอมให้พวกท่านโดนกลั่นแกล้งในอนาคต ซึ่งแค่นั่งฟังก็ตลกแล้วค่ะความผิดหวังของฟ้าก็คือการที่โทนี่วูดซัมพูดเมื่อวานว่า มันผิดที่คนใช้ไม่ได้ผิดที่กฎหมาย เราเหมือนพูดถึงปืนนะคะปืนถ้าวางอยู่เฉยๆไม่มีใครไปจับมันมายิงมันก็ไม่ผิดอย่างเงี้ยหรอมันไม่ได้นะคะมันถือว่าเป็นอาวุธยังไงมันก็เป็นอาวุธอยู่ดีปัจจุบัน112ก็ถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมือง น้องรักของฟ้าแพนกวินผลิตชีวรักษ์โดนไปแล้ว21หมายตัวฟ้าเองก็จะมีโดนในอนาคตถึง 5-6 หมาย แต่ละหมายก็รวมกันแล้วขั้นต่ำก็3ปีโทษสูงสุดได้ถึง15ปีขั้นต่ำงั้นแปลว่าตอนนี้ฟ้าจะต้องติดเฉพาะหมาย112เนี่ยรวมแล้วประมาณ60ปี ยังไม่รวมคดีอื่นๆที่เกิดขึ้นมาอีก ท่าทีของพรรคการเมืองในวันนี้เป็นสิ่งที่ฟ้าเสียใจมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยก็ตามหรือจะเป็นก้าวไกลก็ตามสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลทำเป็นการโกหกประชาชนมากที่สุด ขนาดเรื่องแค่นี้ยังสามารถโกหกประชาชนได้ท่านยังไม่ไปสุดบาร์ งั้นแปลว่าพวกท่าน ฟ้าคงไม่ได้คาดหวังอะไรกับพรรคการเมืองในอนาคต ประเทศไทยเปรียบเหมือนร่างกายอะค่ะ การที่เรามีรัฐบาลที่ดี ก็แค่เรามี อาหารที่ดีในการหล่อเลี้ยงร่างกายเฉยๆแต่สุดท้ายพยาธิก็ยังอยู่ใช่ไหมคะปรสิตก็ยังอยู่ในร่างกายเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงปรสิตหรือพยาธิได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวดังนั้นความสำคัญที่สุดก็คือเราควรกินยาถ่ายพยาธิ ไม่ใช่กินอาหารให้ร่างกายอิ่ม ประชาชนต้องการอะไรมากกว่าแค่นั้นมากกว่านั้นค่ะมาตรา 112 เนี่ยจริงๆแล้วการหลายๆคนอาจจะมองว่าการมีอยู่ของมาตรา 112 เนี่ยถ้าคุณไม่กระทำความผิดมันก็ไม่ไปเดือดร้อนคุณ แต่เราอย่าลืมนะคะว่าปัจจุบันเนี่ย เราสามารถโดนใครที่ไหนเวลาใด สถานการณ์ใดก็ได้กับการแจ้งมาตรา 112 วันหนึ่งถ้าฟ้าเกลียดคุณฟ้าอาจจะเดินไปแจ้งมาตรา 112 คุณก็ได้โดยไม่ต้องสอหาข้อมูลทางความผิด อย่าใช้คำว่าจงรักภักดีในการกลั่นแกล้งใครเลยค่ะณเวลานี้มาตรา 112 มันดูไกลตัวเราก็จริงอยู่เพราะว่าตอนนี้เพราะว่าทุกคนก็มองว่าดูมันดูไกลตัวจริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตเลยดิ แต่ถ้าวันหนึ่งเราอาจจะโดนป้าข้างบ้านคุณน้าญาติโกโหติกาเราที่รังเกียจเราเดินเข้าไปแจ้ง ฟ้าเมื่อนั้นแหละค่ะมันมาตรา 112 จะไม่สนุกกับคุณเลย การวิจารณ์สิ่งใดแบบตรงไปตรงมาได้ในประเทศเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแท้จริง ทำไมเราไม่วิจารณ์สิ่งใดอย่างตรงไปตรงมาได้ล่ะคะงบประมาณปีปีหนึ่งกับสถาบันพระมหากษัตริย์คิดแล้วตั้งแต่รัฐบาลยุคทักษิณชินวัตรจวบจนปัจจุบันเพิ่มขึ้นอัตราร้อยละ 3.4 ถึง 6.7% ซะด้วยซ้ำมีอัตราการเจริญเติบโตของงบสถาบันพระมหากษัตริย์เริ่มอย่างขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ก็เป็นกราฟย้อนกลับมากับประชาชนที่ประชาชนเนี่ยความอดอยากปากแห้งเป็นหลัก หนี้สาธารณะสูงเพิ่มขึ้นแต่งบประมาณของสถาบันกลับมากขึ้น ถ้ามองดูแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนยาจกเอาเงินให้เศรษฐีนะคะดูแล้วเป็นเรื่องแปลก ทำไมยาจกต้องเอาเงินให้เศรษฐีล่ะคะในเมื่อเราไม่มีจะกินเราต้องเอาเงินให้เขาอีกหรอ วันนี้เสียใจกับพรรคการเมืองมากค่ะ
ในอนาคตฟ้าอยากจะคุยกับตัวแทนสถาบัน หรือว่าอยากจะคุยกับสถาบันโดยตรงเองเลยไหมครับ
ถ้ากษัตริย์วชิราลงกรณ์ออกมาตั้งโต๊ะแถลงการคุยเองฟ้าก็จะคุยค่ะ แต่ทำไมต้องคุยกับตัวแทนนะคะในเมื่อฟ้าไม่สามารถคุยกับคนมีอำนาจสูงสุดก็คือกษัตริย์วชิราลงกรณ์ได้
ย้อนกลับมาในเรื่องของคุณทักษิณถ้าเกิดทางพรรคเพื่อไทยมีการข้อความว่าคุณทักษิณไม่ใช่เป็นผู้บริหารพรรคดังนั้นข้อความของคุณทักษิณเมื่อวานอาจจะไม่เกี่ยวหรือว่าอะไรกับนโยบายของพรรค
อุงอิงหรือแพทองธารชินวัตรเป็นลูกสาวคนรักของทักษิณชินวัตรและเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณชินวัตรค่ะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเงาของคุณทักษิณชินวัตรมีอยู่ในพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไทยจะปฏิเสธว่า มันเป็นคนละส่วนกัน
แล้วถ้าเกิดในอนาคตคุณทักษิณมีการอธิบายที่ละเอียดกว่านี้ แล้วไม่เป็นในทำนองที่เราเข้าใจกันว่ายังสนับสนุน112จะเป็นยังไงคะ
ถ้าพูดกันตรงๆก็คืออย่าตอแหลเลยค่ะประชาชนดูออก อย่าแบบอย่าสร้างภาพเลยค่ะ คือทุกอย่างความ การแสดงอะค่ะถ้ามันปลอมคนมันดูออก
ง่ายๆลูกสาวมันมาเนี่ยซึ่งข่าวพักตั้งมาสามข้อสวยหรูถามว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลง
การโพสต์ Facebook เนี่ยมันโพสต์ลบแก้ได้
ถ้าทำหน้าเนี่ยมึงจะมีปัญญาทำไหมพ่อ
จริงๆงั้นแปลว่าเขาต้องมีความจงใจในการโพสต์ลบแก้มาแล้วตลอดเขาถึงกล้าทำอย่างนั้น
ฟ้าจะมีการต่อยอดจากม็อบวันที่ 31 ตุลาที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
รอดูจากวันนี้ดีกว่าค่ะ ฟ้าว่าศาลท่านคงจะมีความยุติธรรมเพียงพอในการตัดสิน เรื่องการ ไต่สวนถอนประกันไม่ว่าจะเป็นปนัสยาก็ตามไม่ว่าจะเป็นภานุพงศ์ก็ตามจะเป็นอานนท์ก็ตามหรือจะเป็นแอมมี่ก็ตาม จริงๆมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะในการถอนประกันมันเป็นการแสดงถึงว่าประเทศเรามีสิทธิและเสรีภาพในการพูดเพียงพอหรือไม่ จากคดี 19 กันยามันเป็นจุดเริ่มต้นของ การเมืองที่ทำให้เรามาไกลจนถึงทุกวันนี้ ฟ้าอยากให้ทุกคนที่ตามรับชมอยู่ทางบ้านไม่แค่ตามรับชมอยู่ทางบ้าน เรามาร่วมจับตาดูร่วมกันว่าศาลจะไปในทิศทางไหน เรามาร่วมจุดตะเกียงประเทศร่วมกันโดยการมาจับตาดูศาลในวันนี้ ถ้าวันนี้ศาลไต่สวนถอนประกันเรียบร้อยแล้วงั้นแปลว่าพวกเราก็อย่าหาความยุติธรรมใดๆจากประเทศนี้ได้เลยค่ะ มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ความยุติธรรมมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีการประนีประนอมขึ้นแล้วทั้งสองฝ่ายหากมีการประนีประนอมฝ่ายเดียวไม่ถือว่าเป็นความยุติธรรมหรอกค่ะ
ในกรณีที่คุณฟ้าวิจารณ์ในส่วนของคุณทักษิณ มีความกังวลไหมคะในส่วนของ FC คุณทักษิณจะ คิดอะไรกับเรา
สำหรับฟ้ามองว่าทักษิณไม่ใช่ ถ้าฟ้าวิจารณ์ทักษิณแล้วฟ้าจะโดน112ไหมอะคะ ก็ไม่โดนอะเนาะฉะนั้นแปลว่าการวิพากษ์วิจารณ์ใครสักคนคนใดคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญถ้าเขาไม่ดีฟ้าก็ต้องวิจารณ์ได้ก็แต่ก่อนเขาก็ยังโดนวิจารณ์จนต้องออกนอกประเทศไปแล้วเลยค่ะแล้วแค่นี้เขาอยู่นอกประเทศแล้วฟ้าจะวิจารณ์ซ้ำไม่ได้หรอ มันเป็นเรื่องสำคัญมากในการที่เราจะต้องวิจารณ์ใครสักคนอย่างตรงไปตรงมาได้สิ่งที่ทักษิณทำก็ตามก็อย่างที่ฟ้าบอกค่ะมันเป็นแค่อาหารหล่อเลี้ยงร่างกายทักษิณไม่เคยทำให้ร่างกายรู้สึกว่าเราได้ถ่ายพยาธิเลยอย่างแท้จริง ถ้าการวิจารณ์เขาแล้วจะมีคนเกลียดฟ้าเพิ่มขึ้นเชิญค่ะ Welcome
แล้วข้อหาละเมิดอำนาจศาลนะครับฟ้าคิดว่าแรงไปหรือเปล่า สำหรับเบญจา
ประเทศไทยกลัวการโปรยกระดาษเหรอคะการโปรยกระดาษเป็นพิษเป็นภัยต่อสังคมประเทศเราขนาดนั้นเลยใช่ไหมงั้นแปลว่าในอนาคตเนี่ยการนั่งพับเพียบกันอยู่หน้าศาลก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วนะคะ
เมื่อสักครู่เนี่ย ศาลได้มีคำสั่งให้ ทางลุงทั้งอาเมียน่ะ แยกห้องพิจารณาเนี่ยครับแล้วก็ฟ้ามีความกังวลไหมครับว่าจะมีการบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรมอะไรหรือเปล่า
ถ้าไม่มีความกังวลเนี่ยฟ้ากับลุงนัทจะไม่ออกกันมาเลยค่ะ แน่นอนว่าสิ่งที่ศาลทำกำลังทำตัวเป็นปรปักษ์ กับประชาชนหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมาร่วมกันจับตาดูหรือจริงๆแล้วศาลอยากรีบกลับไปหาคนที่บ้านจริงๆจริงๆการที่ฟ้ากับนัทมาเราสองคนมีคนอยู่หลังบ้านค่ะเราสองคนมีคนที่รักอยู่ที่บ้าน เราอยากให้เพื่อนของเรา ได้กลับไปกอดคนที่รักที่บ้าน อย่าให้คนที่รักเขาที่ต้องมาในวันนี้กลับบ้านมือเปล่าโดยที่ไม่มีเขากลับไปเลยค่ะ ฟ้าว่าคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นแม่ของลุงเองหรือแม่ของแอมมี่เองก็ตามหรือแม่ของไม้หรือแม่พี่อนนท์ก็ตามเขาคงอยากได้ลูกกลับไปนอนกอดที่บ้านนะคะทำไมเราต้องพรากลูกออกจากแม่คะ
แล้วการที่มวลชนและรวมทั้งคุณฟ้าคุณนัทมาตรงนี้กลัวกรณีที่จะมีข้ออ้างว่าเรามากดดันศาลไหมคะ
พวกฟ้านี้ตอนนี้พวกเรามีอำนาจขนาดนั้นในการกดดันศาลได้ด้วยเหรอคะฟ้าเพิ่งรู้ว่าการที่ประชาชนมารวมตัวกันมากมายเนี่ยเป็นการกดดันศาลได้เพราะฟ้าก็เห็นทุกครั้งศาลทำอะไรก็ตามอำเภอใจนี่ครับไม่เคยเห็นมีครั้งไหนประชาชนจะมารวมตัวกันและสามารถกดดันศาลได้เลย แต่การรวมตัวกันของพวกเราในครั้งนี้เป็นการแสดงพลังอย่างแท้จริงและว่าประชาชนไม่ได้ยอมรับต่อสิ่งที่ศาลทำ ตอนนี้เราทุกคนกำลังเป็นมหาตมะคานธีอะค่ะ เรารักศักดิ์ศรีของเราในเราการที่เราร่วมกันต่อสู้แต่เราจะทำยังไงได้คะก็ในเมื่อเขาป้อนโชคชะตากรรมแบบนี้ให้เราไปแล้ว เราไม่สามารถหลีกหนีโชคชะตากรรมที่มันเกิดขึ้นกับเราได้ โชคชะตากรรมที่เขายัดเยียดเราเป็นเรื่องที่น่ากลัวค่ะ
ตอนนี้แจ้งข่าวด้านในมีการรวมพลังกันแล้วครับ ล่าสุด
ในฐานะขอคำถามเบาๆคุณฟ้าเป็นเจ้าของของมูเตลู
ค่ะ
วันนี้มีการทำพิธีอะไรไหมคะ
ความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากประชาชน อำนาจศูนย์รวมทางความเชื่อเนี่ยสถาบันกษัตริย์ถูกใช้และยึดโยงมาตลอด ฟ้าคิดว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันประชาชนที่มารวมตัวกันในวันนี้ เปรียบประดุจดั่งกลิ่นธูปควันเทียนเรียบร้อยแล้วค่ะ เราแสดงเห็นแล้วว่าประชาชนนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์สิทธิคุณอย่างแท้จริง ชาติถูกก่อตั้งได้ด้วยประชาชน จริงๆแม้ฟ้าจะเป็นคนก่อตั้งราษฎรมูเตลูก็ตามเป็นแนวร่วมราษฎรมูเตลูก็ตามแต่อย่าลืมนะคะว่าประชาชนนั้นศักดิ์สิทธิ์กว่าสิ่งไหนๆถ้าไม่มีประชาชนแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เกิดขึ้นแล้ววันนี้ประชาชนก็ได้แสดงแล้วว่าประชาชนนั้นศักดิ์สิทธิ์และมีอำนาจขนาดไหนที่มารวมตัวกันในวันนี้ค่ะ
ในส่วนของลูกนัด ย้อนกลับมาด้วยเหตุผลอะไรคะ
โทษทีครับหมายถึงย้อนกลับมาที่นี่ฮะ
ส่วนของคุณลูกนัดย้อนกลับมาด้วยเหตุผลใดคะ
ผมคิดแค่ว่าถ้ามีโอกาสได้เจอเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็มาก่อน เพราะว่ากำลังใจเป็นเรื่องสำคัญแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน มาสักพักหนึ่ง จากวันที่31เนี่ยแถลงการที่เขียนด้วยเลือดของรุ้งเอง มันก็ คือหลังจากนั้นได้มีโอกาสคุยกับลุงลุงไม่ได้ขออะไรมากลุงแค่ขอแค่กำลังใจที่จะ มาอยู่ด้วยกันตรงนี้จะใกล้จะไกลจะได้เห็นหน้ากันหรือไม่เนี่ยก็ มันรู้สึกได้ก็ เราก็มาทำหน้าที่เพื่อนคนหนึ่งนะครับ
ในส่วนของลูกนัดตอนนี้เท่ากับว่าทุ่มสุดตัวแล้วที่มาร่วมกับเพื่อนๆมีความกังวลหรือเจอปัญหาอะไรไหมคะ
ครับ ไม่มีครับ เราต้อง รับความเสี่ยงเท่ากัน แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าความอายุติธรรมเป็นบรรทัดฐานความเสี่ยงที่เรารับเอาไว้ก็เท่ากัน ก็เราต้องเดินหน้าทำตามหน้าที่ ในการเรียกร้องให้ยกเลิก112เท่านั้นอย่างเดียว แล้วไม่ว่า จะกระทำอะไรกับเรา ก็ให้สัญญาได้ครับว่าต่อให้คุณจับทุกคนที่คุณจะเรียกว่าเป็นแกนนำหรืออะไรก็ตามยังยืนยันว่าม็อบไม่มีแกนนำ แล้วก็ขบวนการก็ไม่มีแกนนำ จะมีคนใหม่ๆที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างวันที่31นี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็เห็นแล้วว่า ทั้งรายชื่อ แล้วก็กำลังสนับสนุนของคนที่ต้องการให้ยกเลิกเท่านั้น มีมาก แล้วเมื่อแพลตฟอร์มที่ลงชื่อออนไลน์ได้สำเร็จ ก็จะเห็นได้ชัดอีกว่าคนที่พร้อมลงชื่อมีอีกเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่สำคัญว่า ตัวบุคคลที่คุณพยายามจะปิดปากเขาเป็นใคร มันสำคัญที่เจตนารมณ์และอุดมการณ์ของประชาชนที่ต้องการจะอยู่รอดในสังคมที่เป็นประชาธิปไตยและมีความยุติธรรม มีมากขนาดไหนและผมยืนยันว่ามีมากที่สุด
ได้
ลูกนัทครับ
ฮะ
แล้วก็เรา อะไรนะแล้วก็ลูกนัทจะยอมรับไหมว่าถ้าเกิดว่ามันมีแค่การแก้ไขว่า คดี112เนี่ยแก้ไขว่าให้อัตราโทษน้อยลงแล้วก็เจาะจงว่าต้องเป็นคนในสำนักราชวังเป็นคนแจ้งความเท่านั้น อย่างนี้บอกว่าจะยอมรับได้ไหมหรือว่าจะต้องยกเลิกยืนยันยกเลิกอย่างเดียวครับ
ผมยืนยันกับพรรคก้าวไกลไปว่าถ้าเราจะร่วมงานกันผมขออิสระในจุดยืนของการยกเลิกเท่านั้น ส่วนมติพรรคหรือสมาชิกอื่นๆท่านใดในพรรคหรือสสปัจจุบันของพรรค จะมีความเห็นในด้านของการแก้ไขจริงๆความสวยงามของประชาธิปไตยในความสวยงามของประชาธิปไตยคือเราก็ได้ถกเถียงกันนะครับคือจริงๆวันนี้ก็ต้องบอกว่าผมเองยังไม่ได้ถึงกับร่วมงานกับก้าวไกลเต็มตัวขนาดนั้นคงไม่สามารถพูดอะไรถึงก้าวไกลได้ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผมอย่างเดียวอย่างชัดเจนแต่ว่าก็ยืนยันกับทุกคนอีกครั้งแล้วก็ยืนยันกับก้าวไกลด้วยว่า ถ้าก้าวไกลจะมีผม ผมจะไม่ลดทอนบทบาทในการเรียกร้องให้ยกเลิก ถึงในขั้นตอนของรัฐสภาเนี่ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็คงต้องว่ากันไปตามขั้นตอนตรงนั้นแต่ส่วนตัวของผมยังไงก็จะต้องตั้งเป้าที่ยกเลิกเท่านั้นไว้ก่อน คือ การแก้ไขมันยุ่งวุ่นวายแล้วมันก็ไม่ทำให้ปัญหาจบอย่างที่ฟ้าพูดจริงๆนะครับยกเลิกแล้วว่ากันใหม่จะเป็นทางที่ดีที่สุดจริงๆอาจารย์ปิยบุตรเองซึ่งก็เป็นผู้ก่อตั้งอุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่มาเนี่ยนี่ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจารย์ปิยบุตรเองก็ เป็น เปรียบเสมือนแบรนด์โลโก้หนึ่งของ ในเวอร์ชันหนึ่งของพรรคก้าวไกลนะครับในอย่างน้อยๆในความรู้สึกของผมแล้วกัน นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามีสมาชิก แล้วก็สสหรือผู้สมัครสสอีกหลายคนของพรรคก้าวไกลเองที่ก็ต้องการให้ยกเลิก แต่วันนี้ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมไม่ได้คุยกับเขาแล้วก็ไม่ได้รับแจ้งว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่เลือกที่จะตัดสินใจแถลงในการแก้ไข นะครับแล้วก็ บอกว่าไม่กระทบสถาบัน คือจริงๆต้องบอกว่า112วันนี้ไม่ใช่เรื่องของสถาบันเป็นเรื่องของความอยู่รอดของประชาชน แล้วก็ผมยังยืนยันที่จะต้องหน้าที่ของนักการเมืองคือการรับใช้เจตนารมณ์ของประชาชนเท่านั้น เพราะฉะนั้นสำหรับผมคือยกเลิกเท่านั้น
ก็ยังยืนยันต่อสู้3ข้อเหมือนเดิม
ยังยืนยันต่อสู้3ข้อเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น เรียกว่าเป็น condition ในการทำงานร่วมกับพรรคการเมืองใดก็ตามด้วยนะถ้าเกิดสิ่งนี้จะทำให้ก้าวไกลเปลี่ยนใจในการที่จะทำงานกับผม ก็คงเป็นการตัดสินใจของก้าวไกลแต่ผม สำหรับผมแล้วมวลชนที่เสียสละเพื่อนพี่น้องที่เสียสละและอุดมการณ์ที่ เขาทำกันมาแล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมและสานต่อสำคัญที่สุดต้องมาอันดับหนึ่ง
วันที่คุณลุงกรีดแขนมีการปรึกษากันไหมคะ
น่าจะมีการปรึกษาแล้วผมอาจจะไม่ได้รับทราบ ก็ มีเข้าใจว่าคงมีการวางแผนแหละครับ ว่าลุงจะกรีดเพราะว่ามีพยาบาลเตรียมรอทำแผลอยู่แต่ว่า หลังจากนั้นก็คุยกันลุงก็บอกว่าไม่รู้ว่ามีดคมขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องกรีดแรงขนาดไหนจะลึกขนาดไหนแล้วก็ แผลที่ต้องเย็บมาก็เข้าใจว่าน่าจะลึกเกินกว่าที่ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะกรีดแต่ว่าลุงบอกว่าในขณะนั้นไม่รู้สึกเจ็บเลย ก็เลยกรีดลึกกว่าที่คิดว่าจะกรีด แต่ความไม่รู้สึกเจ็บเลยตอนนั้นแล้วมันก็แสดงออกได้หลายอย่างนะว่าเจตนารมณ์นี้ต้องเขียนด้วยเลือดจริงๆเลือดเนื้อของประชาชน
พอทราบไหมคะว่าทำไมวันนั้นถึงเลือกเป็นคุณลุง
ทำไมลุงถึงเลือกกรีดล่ะครับไม่ทราบครับ ก็คิดว่า บนเวทีเองใครทำหน้าที่อะไรหรือใครจะแสดงออกแบบไหนเนี่ยก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ เลือกและคิดกันมาเองว่าผมก็คิดว่ารุ้งก็คงคิดว่าอยากที่จะแสดงออกด้วยเลือดบนแถลงการที่รุ้งเป็นคนเตรียมมาก็เป็น ก็ต้องบอกว่า เป็นแถลงการที่มี Impact มากแล้วก็ เป็นข้อเรียกร้องที่ชอบธรรมมากๆที่ต้องปล่อยนักโทษทางการเมืองและยกเลิก112ก็มีความชอบธรรมทั้งหมด
อันเป็นวันเป็นอันว่าการที่คุณนัทและคุณฟ้าย้อนกลับมาเพราะมีความกังวลในเรื่องการถอนประกัน
มีความกังวลตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ก็ เนื่องจากเรารู้ว่าใช้เวลานานเราก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนจนกระทั่งได้รับสายจากเพื่อนๆว่า ถ้าไม่ดีจริงๆอยากให้มาเราก็ กลับมา ครับ
แล้วถ้าผลเป็นการถอนประกันจะทำอย่างไรกันต่อคะ
ก็วันนี้คงทำได้แค่ให้กำลังใจเพื่อนไม่ว่าจะสามารถได้สบตากันไกลๆเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่นะครับ ก็ครั้งสุดท้ายในช่วงเวลาหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายจริงๆ แล้วก็ส่วน การเดินหน้ากิจกรรมที่จะเรียกร้องอะไรต่อเราก็คงต้องคนที่เหลือก็คงต้องประชุมคุยกันแล้วก็เลือกแนวทางคงคนคนเดียวคงไม่สามารถตอบอะไรได้
ถ้าคดีนี้มีการถอนประกัน
ครับ
มีความกังวลกับคดีอื่นๆและคนอื่นๆที่จะโดนตามมาไหมคะ
มีแน่นอนครับมีแน่นอนโดยเฉพาะอย่างฟ้าเองก็คงกังวลผมเองก็ต้องกังวลถึงฟ้าแล้วก็เพื่อนคนอื่นๆด้วยแล้วก็ มันแสดงถึงท่าทีที่อำมหิตโหดร้าย ต่อที่ผู้มีอำนาจ แสดงถึง ประชาชนทั่วไปที่ออกมาเรียกร้องใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับจริงๆก็เรียกร้องเพื่อสิทธิ์ของท่านทั้งหลายที่เป็นผู้มีอำนาจด้วย นะครับ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อสังคมที่ยุติธรรมมากขึ้นและเพื่อประชาธิปไตยที่ล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อบ้านเมืองแต่ท่านกลับตอบแทนเราด้วยความอำมหิตนี้ก็ เราก็คงยังต้องรับความอำมหิตนี้ไปแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปมีทางเดียวมันมาไกลเกินกว่าที่จะถอยลง
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงกับการที่ตอนนี้ศาลจะมีการกั้นอาณาเขตมากมายขึ้นเนี่ยรวมทั้งกล้องไลฟ์สด พวกจะต้องมาอยู่นอกรั้วเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่บนฟุตบาทของกทม. ก็ไม่ได้อยู่ในเขตของศาล นะครับ ก็จริงๆถามว่าเราสามารถคุยสิ่งนี้กัน จากบ้านของตัวเองแล้วก็ Facebook Live คุยกันได้ไหมมันก็ได้แหละ คือคุณอย่าคิดแค่ว่าผมมายืนอยู่หน้าศาลหรือข้างในศาลไม่ได้แล้วเราจะหยุดเรียกร้องเราเรียกร้องจากในบ้านก็ได้ครับอย่างที่บอกเมื่อแพลตฟอร์มการลงชื่อยกเลิก112ในออนไลน์มันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะเห็นเองว่าจำนวนประชาชนที่ต้องการให้ยกเลิกมีเยอะขนาดไหน วันนี้ที่มาตรงนี้ที่มาจริงด้วยตัวเองเนี่ยกับฟ้าก็คือ แค่คิดว่า จะดีจะเลวยังไงเนี่ยก็ แค่อยากมีโอกาสได้เห็นหน้าเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง
การเปลี่ยนเสื้อรอบบ่ายนี่ตั้งใจหรือเปล่าคะที่เป็นสีนี้
ก็ เลือกก็ต้องเปลี่ยนเสื้ออยู่แล้วเพราะว่าตัวเก่าเปื้อนมันเหงื่อมันก็ท่วมในระดับหนึ่งจากเมื่อเช้านะแดดร้อนแล้ว ก็ คิดว่าสีแดงก็เหมาะสมที่สุดสำหรับวันนี้ครับ ครับ
ค่ะ คุณฟ้าพรหมศรกับคุณ ณัฐนัทนะคะก็เดินทางย้อนกลับมาในส่วนของ ฟุตบาทหน้า ป้ายรถเมล์ศาลอาญารัชดาค่ะซึ่งก็เป็นเนื่องจากว่ามีความกังวลในการถอนประกันของเพื่อนๆซึ่งก็คุณลูกนัทก็แจ้งแล้วว่าจริงๆแล้วก็กังวลตั้งแต่ช่วงเช้าแต่เนื่องจากว่าพอทราบว่าในการพิจารณาจะต้องใช้เวลานานก็จึงมีการย้อนกลับไปก่อนแล้วก็ค่อยย้อนกลับมาแล้วก็เนื่องจากว่าช่วงเย็นช่วงบ่ายก็มีกระแสข่าวในเรื่องของการถอนประกันแล้วก็ตามมาด้วยการแยกห้องพิจารณานะคะของคุณลุงแล้วก็คุณเอมมี่ก็เลยทำให้ หลายฝ่ายก็มีการกังวล ในส่วนพื้นที่ตอนนี้ ก็ยังมีตำรวจจากสน.พหลโยธิน นี่ค่ะเข้ามารถ แวบๆเข้ามาดูแลในพื้นที่มากขึ้น มีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถกระบะแล้วก็ส่วนในพื้นที่ศาลก็ยังมี เจ้าหน้าที่ตำรวจตึงกำลังอยู่แล้วก็ มวลชนบางส่วนก็ยังมีอยู่ข้างในส่วนประตู8ซึ่งเป็นประตูทางเข้าก็ยังถูกปิดอยู่ ดังนั้นก็ เลยกลายเป็นสภาพส่วนใหญ่ของกล้องไลฟ์สดจาก Facebook YouTube ก็ยังต้องอยู่ในส่วนด้านนอก ก็จะมีการ อาจจะเป็นเพจ เฟซส่วนตัวที่มีการไลฟ์กันอยู่ข้างในแล้วก็กล้องสื่อใหญ่ๆก็ยังคงอยู่แถวบันได เช่นเดิม ส่วนกำลังของรถตำรวจปิกอัพหลายๆคันรถเครื่องเสียงก็ยังคงจอดอยู่ด้านในไม่มีการเคลื่อนย้ายออกไป 16:19 นาทีก็น่าจะถือว่าเป็นเวลาเลิกงานของสำหรับหลายๆคนแล้วนะคะแต่ก็ในส่วนของการดูแลในเรื่องคดีก็ยังคงอยู่ทั้งตัวเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่อยู่ในนี้ จะมีบางส่วนที่มีการขยับขยายอย่างกลุ่มของคุณอเล็กโชคร่มพฤกษ์นะคะก็มีการ เคลื่อนตัวไปยังส่วนหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเพราะว่ามีกิจกรรมในจุดนั้นนะคะแล้วก็วันเย็นวันนี้ก็ยังมีกิจกรรมในส่วนของยืนหยุดขังลานอากงหน้าศาลฎีกาค่ะ 16:20 น.ยุติการไลฟ์สดช่วงนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันกับเพจข่าวพลังมด
เขารู้อีกหน่อยก็จะเลิก
<laughs>